โต
ใครจะจุดเชิญแทนมาต่อด้านนี้ได้เลยนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เบอร์สองแท่งเอาตรงไปตรงไปตรงไป
ภะคะวะโต
ครับคนละแท่งนะฮะคนละแท่ง
อะระหะโตสัมมาสัมพุ
คนละแท่ง
คนละแท่งคนละแท่งคนละแท่งพอคนละแท่งพอคนละแท่งคนละแท่ง
ทธัสสะ นะ โมตัสสะ
เออ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเต สังฆบูชามหาโภควโห ด้วยการบูชาพระสงฆ์เจ้า ขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายหริตบัว นา เมตังสามิโต พระทวน ตา อาวิ หิโต อิโต ปริตัง พระนน โต สักเค ว เมจรุเป เกเลเส ขารตเต กันดลิเควิโม เน ติ ขาเน เก วัตุ ไม่เข เต ภุมโม จยันโตอันโต ธัมมะ สวนกรุ ยม พระทวน ตา ธัมมะ สมณกรุ ยม พระทวน นางโลเก วันเดตวาปะการนังสมุทธะพยะ ยะถาภารังติเต ข้าพระเจ้าทั้งสอง ขอนอบน้อมถวายพระครู แด่พระอัญญาโกณฑัญญา พระวังคีสะ พระอุทุมพร พระอุตตมเถระ พระอุตตมังคราจารย์ ท่านราชกูราพามทั้งห้า ขอพระองค์ ได้ทรงมาประสิทธิวัจนวาจาให้ข้าพเจ้าทั้งสอง ให้เกิดอำนาจวัจนวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ทุกถ้อยคำทุกเวทมนต์และคาถา ที่ข้าพเจ้าได้อ่านองค์การอัญเชิญถวยเทพและทิวา ทุกชั้นฟ้าทุกราศีเสด็จสู่ยังมณฑลพิธี มารวมอนุโมทนาสาธุการ ในการบำเพ็ญกุศลกิจ แผ่อุทิศส่วนสนอง รับประกอบพิธีบรรจุบรมสารีริกธาตุณพระปางเปิดโลกณสถานที่ปฏิบัติธรรม หลวงปู่เทพหลวงปู่ดอน อิเสเสพุทธนาเมเอ อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ พระพุทธังร่วมจิต ตังปิยังมามะ กราบพระธนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เบื้องหน้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายกราบรัตนาพระธรรมเจ้า มาปกปักรักษาเบื้องหลังของข้าพเจ้าทั้งหลาย กราบรัตนาพระสงฆ์สาวก ที่ข้าพเจ้าจะได้โอกาสเชิญมาชุมนุมประชุมกัน ในพิธีงานบรรจุ องค์พระบรมสารีริกธาตุณพระปางเปิดโลกณสำนักสงฆ์ ปฏิบัติธรรม หลวงปู่เทพโลกอุดร ซึ่งมีกายสังสารกายสังขาร ปู่ขี้เถ้าพร้อมคณะศิษยาสานุศิษย์ ได้บำเพ็ญกุศลกิจแผ่อุทิศส่วนสนอง จัดไปสีเทพไปสีพรหมไปสีพระปรัง ผลไม้อาหารขอพระองค์เสด็จลงสู่ยังมณฑลพิธี มาเนรมิตพระพาที่ประทับให้เป็นมณฑล ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ ขออัญเชิญท่านท้าววิรุฬหก ผู้จอมเทพไทยซึ่งปกปักรักษาชั้นยมนังขอพงเสด็จสู่พสู่มณฑลพิธีให้เทพไทยและเทวาทุกชั้นฟ้าทุกสายเสด็จสู่ยงมณฑลพิธีเปิดพิธีทางทิศทักษิณด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ ขออัญเชิญท่านท้าวเวสสุวรรณราชาพญายักษ์ ซึ่งปกปักรักษาชั้นตุติตาสวรรค์ ขอพงเสด็จเดินสู่ยังมณฑลพิธีมาปกปักรักษาณสำนักสงฆ์นี้เบิกพิธีการทางทิศเบื้องอุดร ปัญจ พุทธานามามิหังนะโมพุทธายะ ขออาราธนาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระพุทธกุกุสันโธ พระพุทธโกนาคมโน พระพุทธกัสสโปพุทโธ พระพุทธศรีอริยะ เมตไตร กราบทูลองค์อมรินทร์อินทราธิราช ท้าวสักกะเทวราช อัครสาวก เทพบุตร เทพสอน บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ ท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โตบรมฤาษี เสด็จปู่เทพโลกอุดร มหามุนีเทพดาบสหลวงปู่สวง หลวงปู่ดำที่ประดิษฐานอยู่ณเบื้องบนณสถานที่แห่งนี้กราบรัตนา พระอรหันตสาวก หลวงปู่สุขแหวน หลวง ตามหาบัว หลวงปู่ลีลา หลวงปู่ขาว หลวงปู่บุญ หลวงปู่พรหม หลวงปู่สาม หลวงปู่รวย หลวงปู่จันทร์ หลวงปู่พัน หลวงปู่มั่น หลวงปู่คำดี หลวงปู่ชา หลวงปู่บุญ หลวงปู่ทองอินหลวงปู่สิงห์ทอง หลวงปู่ทอง หลวงปู่ฤาษีลิงดำ หลวงปู่สมหมาย หลวงปู่อินคำ หลวงปู่สนันหลวงปู่ชาญ หลวงปู่ดาบส หลวงปู่เสา หลวงปู่ดล หลวงปู่เจีย หลวงปู่จวน หลวงปู่เทศเทศลังเส ขออาราธนาทุกภาษายาน อยู่ณมณฑลพิธีนี้เพื่อมาเป็นประธานในพิธี บรรจุองค์พระบรมสารีริกธาตุกลางพระเปิดโลกนาการดับบันเดคณะพิบาทบรรเลงเบนตระสนิบาต ธรรมธาราประ สิทธิ์ อภัสโร พระอาจารย์ภูสิทธิ์ ยติโต วัดลำพญา การนะครับปากช่อง จุดเทียนสีขอกราบอาราธนานะครับ กราบอาราธนาขอประทานไปด้วยนะครับ วันทิตวาอาจาริยะปะทังเมสการิยะ สัมพิสิริเทพะเอยาวิโย ทยามังหะเมสุรังปะทะวะสัง วิสุทธเทวเสสะ สัมโพธิพยาสังเคมันตุมารสิทธิ
เราก็จะถวายของที่ บรมครูปู่ฤาษีขี้เถ้าและคณะศิษย์ได้จัดถวายเมื่อเราเปิดทั้งสี่ทิศและได้จุดเทียนชัยเป็นปฐมฤกษ์ขอให้ทุกท่านตั้งจิต
บุพัง
บุพัง
สักการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทนัง
พรหมเม
พรหมเมธ
พรหมัง
พรหมัง
อินตารัง
อินต
เทวานัง
รัง เทวานัง
อาจริยะวันตุเม
พระวันตุเม
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมสักการะวันทา
พระพรหม
พระพรหม
พระอินทร์
พระอินทร์
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพพยดาทั้งหลาย
ครูอาจารย์ทุกแห่งหน
ครูอาจารย์ทุกแห่ง
กินได้เลยครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับเป็นมัคคนายก
สามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา
อาชามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอาทเวสัญจทวาทสัญจะสหัสสกยปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทเรนนามามิหังนามการานุภาเวนะอันตวะสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุเสสตวะสัมพุทธยปัญจปัญญาสัญจจตเวสติสหัสสกยทาสเสนวิ ชันตุปัทวานัมวกา นุภาเวนะสุ ติโหตุสัพพนังเทวานังส
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน และภัตตาหา พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ค่ะเชิญนางรำด้านหน้านี่เลยนะคะแล้วก็จะใช้ซีดีหรือจะใช้ แผ่นเสียงยังไงอะไรก็ติดต่อเลยนะคะ
ก่อนอื่นก็ พิธีสงฆ์เสร็จขั้นสุด เพปเรนโตสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติระโส